สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันกดเยอะๆนะคะเดี๋ยวดิฉันจะมาอธิบายอะไรที่มันจับต้องได้เห็นชัดเจนและเราจะเข้าใจว่า เจ้าหน้าที่ป่าไม้ลงตรวจพื้นที่ที่ไอ้ไหลบอกว่าไม่ใช่ของมันแต่ทำไมไอ้ไหลเดือดร้อนจริงเดือดร้อนจังขนาดนั้น ค่ะทุกท่านมาฟังตรงนี้นะคะถ้าได้ฟังแล้วจะเข้าใจว่าทำไมไอ้ไหลถึงได้เดือดร้อนแทนเจ้าของที่เดือดร้อนขนาดหนัก เราต้องรู้จัก กฎหมายหรือกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับป่าไม้และเราจะเข้าใจ ว่าทำไมออกมาดิ้นทั้งๆที่บอกว่า ตัวเองไม่เกี่ยวอะไรเลยกับที่นั้นตัวเอง ไม่ใช่เจ้าของที่ตัวเองแค่นั่นแค่นี่ ตอนนี้เขาอาจจะอ้างว่าตอนนี้เขาไม่ได้ดิ้นนะแต่เป็นเพราะว่ามีเอกสารออกมาแล้วมีชื่อเขามีคนไปร้องเรียนแล้วมีชื่อเขาปรากฏหราอยู่ แต่อย่าลืมว่าเขาไม่ใช่เพิ่งมาดิ้น วันที่เก้าที่มีเอกสารอันนี้ออกมาโพสต์ใน ช่องชุมชนของใหม่ชาละวันเขาไม่ได้ เพิ่งมาพูดถึงที่นั้นตั้งแต่แรกที่ดิฉัน เอาวันนี้ออกมา เห็นไหมคะตั้งแต่สองธันวาปีที่แล้วที่ดิฉันโพสต์อันนี้อุ้ยมือลั่น ไอ้ไหลก็ออกมาดิ้นออกมาพูดแล้วว่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้นไม่ใช่เพิ่งมาดิ้นตอนนี้ที่มีโพสต์ของใหม่ชาละวันนะคะแล้วดิฉันก็ไม่เคยปกปิด ภาพนี้ก็เห็นอยู่ว่าเป็นภาพที่ แม่ไอ้ไหลเองเป็นคนถ่าย อยู่ในคลิปที่บอกว่าตัดหญ้า ไปตัดหญ้า ชัดเจนนะคะส่วนภาพที่สองเนี่ยเป็นเดือน มกราคมหลังจากที่ดิฉัน พยายามคอยตามแล้วก็เลยเข้าไปตามในเพจดิฉันก็ส่งเรื่องไปร้องเรียนถึงในเพจอีกทีหนึ่งแล้วก็ได้แจ้งว่าได้ร้องเรียนออนไลน์ไปแล้วนี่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 อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เอามาโพสต์ไอ้ไหลก็ดิ้นอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นดิ้นมาตลอดค่ะแล้วดิฉันก็ไม่เคยปกปิดว่าตัวเองเป็นคนร้องเรียนที่ของไอ้ไหล ไม่เคยปกปิดค่ะ พอพูดแต่ละครั้งไอ้ไหลก็ออกมาดิ้นทุกครั้ง พูดแต่ละครั้งออกมาดิ้นทุกครั้งเดี๋ยวดิฉันจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมไอ้ไหลถึงต้องดิ้นหนักขึ้นหลังจากที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่แล้ว ไอ้ไหลออกอาการหนักมากทั้งๆที่อ้างว่าไม่เกี่ยวกับไอ้ไหลกูไปรับจ้างกูอย่างนั้นกูอย่างนี้ตอนนี้ดิ้นถึงขนาดที่ต้องเดินทางไปป่าไม้หกพาแม่ไปด้วยไปนั่งริมโขงบอกรอคำตอบจากป่าไม้หกนะคะไอ้การไปนั่งริมโขงพาแม่ไปนั่นดูเหมือนกับว่าจริงๆแล้วไปเที่ยวตลาดอินโดจีนอะไรกันหรือเปล่า เดี๋ยวตามไปดูค่ะ ดูคนที่ไม่เกี่ยวข้องไม่อะไรเลยไอ้ไหลไม่สนหัวปอดออกมาดิ้นค่ะ เช้านี้นะคะสามชั่วโมงก่อนทำคลิปขับรถกลับไปบ้านเพื่อที่จะไปรับแม่บอกจะไปเดินทางไปป่าไม้หกจากนั้นเมื่อสักประมาณสิบนาทีที่ผ่านมาเนี่ยก็ไปนั่งอยู่ริมโขงถ่ายภาพอุ้ยบรรยากาศดีแต่แคปชั่นคือว่ารอคำตอบจากป่าไม้หกนะคะและภาพที่สองก็คือเราเห็นและตอนแรกได้ยินเสียงแล้วก็เห็นภาพด้วยว่าพาแม่ไปด้วยไปไหนต้องพาแม่ไปคือถือโอกาสพาแม่ไปเที่ยวแม่ก็มีความสุขคือชอบนั่งรถเที่ยวไม่รู้เลยว่าไอ้ที่นั่งรถเที่ยวไปเนี่ย ไอ้ที่ไปเนี่ยมันจะพากันเข้าคุกหรือเปล่าพ่อแม่อย่าลืมนะคะ ไอ้ตอนที่เขาไปตัดหญ้ากันเนี่ยมีรูปแม่ด้วยนะคะแม่เป็นคนถ่ายกล้องทุกตอ ไอ้ไหลมานั่งถามว่าต้องตอบให้ได้ว่าตอนนั้นตอไม้นั้นใครเป็นคนถ่ายหนึ่งในคนที่ถ่ายตอไม้ก็แม่มึงไงไอ้ไหล <laughs> แม่มึงนี่ซูมทุกตอคิดดูสิคลิปเขามีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดินทางไปดิฉันไม่รู้มันใช้เวลาเท่าไหร่ก็น่าจะสักชั่วโมงหนึ่งเนาะไปนครพนมไปอะไรอย่างนี้เนาะ เอ่อแล้วก็คือไปเข้าพบแล้วตอนนี้รอคำตอบคุณเข้าไปถามคุณเข้าไปถามเขาคุณน่าจะ นั่งคุยนั่งรออย่างในที่ประชุมคุยกันได้เลยหรือเปล่าทำไมต้องออกมารอคำตอบแถวริมโขง <laughs> อ่ะมาเข้าเรื่องราวเป็นหลักกันสักทีหนึ่งว่าจะอธิบายว่าทำไมไอ้ไหลถึงดิ้นหนักหลังจากที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ลงตรวจพื้นที่ตรงนั้น เพราะอะไร ที่นั้นข้อกฎหมายมันคืออะไร สวมสิทธิ์หรือแผ้วถางบุกรุกป่า แบบสวนหวายหรือแบบลานพญานาคลานพญานาคคือบุกรุกแผ้วถางนะคะ แต่สวนหวายคือเข้าไปทำประโยชน์โดยไม่ได้รับอนุญาต กรณีไอ้ไหลเนี่ย สวนยางที่มันไปปลูกกันอย่าบอกนะว่ามึงไม่ได้ไปปลูกยาง คลิปมันมีอยู่นะสวนยางที่มันพาโคตรเหง้าสักหลาดมันไปปลูกไปช่วยกันทำกันเนี่ยไปแผ้วไปถางเนี่ย เข้ากรณีไหนมาดูตรงนี้ค่ะ ค่ะดิฉันจำได้ว่าเคยมีคนพูดมีหลายคนพูดว่า ขายที่ป่าไม่ผิด แต่ซื้อที่ป่าเนี่ยผิด ยกตัวอย่างคดีนี้นะคะคดีนี้เนี่ย มี ผู้เสียหายเนี่ยไป ฟ้อง ว่าถูกฉ้อโกง โดยจำเลยที่แปดเนี่ย เอาที่ดินมาขายจำเลยที่แปดเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าที่ดินที่ตัวเองขายนั้นเป็นที่ดินที่อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติและจำเลยที่แปดไม่อาจโอนกรรมสิทธิ์คือคนที่เอาที่ดินมาขายเนี่ยรู้อยู่ว่าเป็นที่ป่านี่คือคนที่เอาที่ป่ามาขายนะคะรู้ว่าเป็นที่ในป่าและไม่สามารถโอนกรรมสิทธิ์ให้กับคนซื้อได้ เขาบอกว่าการซื้อขายที่ดินระหว่าง คนซื้อกับคนขายเนี่ยมันจึงเป็นการ ซื้อขายสิทธิครอบครองในที่ดิน ฟังดีๆนะคะ ซื้อขายสิทธิครอบครองในที่ดิน เมื่อจำเลยที่แปดมอบที่ดิน ที่ผู้เสียหายทั้งสองซื้อให้แก่ผู้เสียหายทั้งสองและผู้สองเสียหายคนอื่นๆเข้าครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินแล้ว การกระทำของจำเลยที่แปดไม่เป็นการหลอกลวงผู้เสียหาย และไม่เป็นความผิดฐานฉ้อโกงผู้เสียหายทั้งสองเพราะตัวผู้เสียหายเองไอ้คนซื้อก็รู้อยู่ อันนี้คือเขาบอกว่า ตามกฎหมายเนี่ยนะคะ ที่ดินที่ถือครองทำประโยชน์อยู่เนี่ยเป็นที่ป่า คุณมีสิทธิ์ถือครองทำประโยชน์แต่ไม่มีสิทธิ์ เอาไปยกให้ใครตามระเบียบของป่าไม้ ตามระเบียบของป่าไม้ไม่มีสิทธิ์เอาไปยกให้ใคร แต่ไม่มีกฎหมายห้ามโอนสิทธิ์ ตัวกฎหมายเนี่ยไม่มีห้ามโอนสิทธิ์ให้คนอื่นเข้ามาทำแทน ซื้อขายสิทธิ์ตรงนี้กันได้ โดยที่ เรื่องนี้มีคนฟ้องว่าถูกฉ้อโกงแต่ทีนี้ไอ้คนซื้อรู้อยู่แล้วว่าที่นั้นเป็นที่ป่า คล้ายกรณีไหนรู้ไหมคะไอ้กรณีที่ไอ้ไหลเอารูปผู้หญิงแก่สองคนคนหนึ่งเอาทองไปขายแล้วก็เอาเงินมาให้ผู้หญิงแก่คนหนึ่ง ต่างคนต่างรู้ ว่ามีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์โอนกรรมสิทธิ์ได้ไหมคือรู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่เป็นการฉ้อโกง ตรงนี้ ไม่เป็นการฉ้อโกงไม่เป็นการหลอกลวงนะคะ ซื้อแล้ว เข้าไปทำประโยชน์ได้แต่จะผิดกฎระเบียบของป่าไม้หรือเปล่าอันนี้ ป่าไม้ก็ต้องมาจัดการอีกทีหนึ่ง เหมือนลักษณะของสวนหวายลักษณะของสวนหวายคือการที่คนหนึ่งมีสิทธิ์ครอบครองอยู่ แล้วตัวเองไม่สะดวกที่จะทำให้อีกคนหนึ่งเข้ามาทำ โดยจะเป็นหุ้นส่วนกันหรือจะอะไรยังไงเธอลงดินฉันลงแรง อะไรเนี้ยก็แล้วแต่ว่าจะไปชี้แจงกัน แต่ถามว่าตรงนี้ผิดกฎหมายไหมไม่ผิดค่ะ แต่ผิดกฎระเบียบในการเข้าทำกิน ก็แล้วแต่ว่าป่าไม้จะทำยังไงจะยึดที่คืนจะอะไรยังไงก็แล้วแต่ ถ้าที่ตรงนั้นคนที่มีสิทธิ์ทำประโยชน์อยู่ยังไม่ขาดประโยชน์ ยังมีชื่อว่าเขาเป็นคนที่มีสิทธิ์ที่จะทำประโยชน์ตรงนั้นแต่ดันไปยกสิทธิ์ให้เพื่อนให้น้องให้ญาติ ที่ไม่ได้ถ่ายทอดเป็นผู้สืบสันดานโดยตรงตามกฎระเบียบของเขา ก็จะผิดกฎแต่ไม่ได้ผิดกฎหมาย ถ้าไปอ่านดูเรื่องนี้ดีๆนะคะลองไปเสิร์ชดูจะเข้าใจในสิ่งที่ที่ฉันพูด แต่ ถ้าที่ มันมีคนนะคะที่ ตัวเองไม่ได้มีชื่อมีสิทธิ์อะไรแต่ไปชี้ขายแล้วก็มีคนเห็นเอ๊ะที่สวยราคาถูกกูซื้อ ทั้งๆที่รู้ว่านี่เป็นที่ในป่า กูซื้อ ถ้าไอ้คนมาชี้ขายได้เงินไปแล้วเปิดตูดไป ไอ้คนที่ซื้อไอ้ที่สวยเดี๋ยวกูไปปลูกไปสร้างนู่นสร้างนี่ถ้าป่าไม้มาตรวจจับคนขายไม่ผิดนะคะ แต่คนซื้อที่เข้าไปบุกรุกครอบครองนั่นน่ะถึงจะผิด ถึงจะผิดพรบป่าไม้ คุณเข้าไปบุกรุกครอบครองเอาเป็นของตัวเองแต่ไอ้คนชี้ขายเนี่ย ไอ้คนซื้อก็รู้อยู่แล้วว่านี่มันป่า ไอ้คนชี้ขายเขาไม่ได้ อะไรยังไงคุณไปซื้อกับเขาเอง ถ้าซื้อแล้วไม่ได้ไม่ได้เข้าไปอยู่ก็ไม่ผิดอีกเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าซื้อแล้วไปทำการครอบครองเข้าไปทำประโยชน์อันนี้ผิดนี่คือสิ่งที่ทำให้ไอ้ไหลมันกลัวค่ะ นี่คือสิ่งที่ทำให้ไอ้ไหลมันกลัวเพราะอะไร เพราะที่นั้นไม่เหมือนสวนหวายสวนหวายเจ้าของที่มีชื่อ เขาทำกินได้ยังไม่ขาดสิทธินั้น แต่ที่ที่ไหลไปปลูกยางขาดสิทธิ์ไหม ตามกฎระเบียบคือทิ้งร้างเกินสองปี ถือว่า คืนสิทธิ์อัตโนมัติ ไปดูเอาแค่อันนี้แค่ Google Map นะคะก็ยังพอมองทางออกว่าแผนที่จะเป็นอย่างไร จาก Google Map เนี่ยนะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะคะมี สิบห้า แล้วก็มี สองสอง ต้นปีมา สองสอง กลางปีอันนี้เป็น สามจังหวะที่มีการถ่ายภาพไปได้ถือว่า ไม่ได้เป็นอะไรละเอียดละออแต่ทำให้เห็นว่าตั้งแต่ สิบห้า ก็ปล่อยให้เป็นที่อยู่อย่างนั้นไม่ได้มีการไปทำอะไรเป็นที่หญ้าขึ้นรกร้างไป หน้าหนาวก็ซบเซาไปน้ำท่วมก็ตายไปไอ้ที่นั่นก็คือเป็นที่ที่ปล่อยทิ้งร้างไม่มีการเข้าไปทำประโยชน์ สองพันสิบห้า ก็ไม่เห็น สองพันสอง ก็ไม่เห็นปีนี้ สองพันห้า แล้วเพราะฉะนั้นที่ตรงนั้นทิ้งร้างเกินสองปีแน่นอนก่อนที่จะมีคนเข้าไปปลูกยาง ทำภาพทำคลิปอวดว่าเป็นสวนยางของน้าแต่ไปตัดย่งตัดหญ้าถ่ายคลิปไว้ทั้งหมด เห็นหมดนะคะแล้วเราดูดีๆเห็นไหมคะ เห็นต้นไม้เห็นอะไรอย่างเงี้ยตอนปี สองพันสอง เนี่ย สองพันยี่สิบสอง ไม่ใช่ สองพันสอง สองพันยี่สิบสอง มีต้นบงต้นไม้แต่มา ปี สองพันสาม สองพันสี่ เราเห็นแล้วว่ามันหายไป โดยที่ สองพันสาม สองพันสี่ เนี่ย มีคนเริ่มแสดงตนว่าฉันเป็นเจ้าของที่นี้คือนายลลินหลาโพ ทั้งภาพใน เฟซบุ๊ก และหลังจากนั้นก็มีคลิปใน YouTube ว่านี่คือสวนยางของเขา เพราะฉะนั้นไอ้ต้นไม้ที่หายไป อนุมานได้ไหมคะมองได้ไหมคะว่า คนที่ประกาศตัวว่าเป็นเจ้าของเข้ามายึดครองที่นี้คือคนที่เป็นคน ตัดต้นไม้พวกนั้นออกเพื่อที่จะปลูกยาง จริงไหมคะ เพื่อที่จะปลูกยางถ้าทำอย่างอื่น ต้นไม้อาจจะไว้ได้แต่ถ้าจะปลูกยางต้องตัดออกหมด โดยที่ไม่ได้มีการไปขออนุญาตอนุญาตอะไรด้วยใช่หรือเปล่า นี่คือสิ่งที่ไอ้ไหลกลัว เพราะว่ามันไม่ได้เป็นแค่การสวมสิทธิ์ ถูกยึดก็ถูกเอ่อยึดไปฉันไปสวมสิทธิ์ฉันอาจจะผิดฉันไม่ได้ผิดกฎหมายแต่ฉันผิด กฎระเบียบของป่าไม้ ดิฉันเชื่อมั่นว่าถ้าไอ้ไหลโดน แล้วโดนแค่สวมสิทธิ์มันก็จะพูด แก้ตัวอย่างที่ดิฉันพูดถึงเรื่องสวนหวายนี่แหละค่ะ แต่ที่นี้เนี่ย เจ้าหน้าที่ที่เข้ามาตรวจมีแผนที่ชัดเจนแล้วก็ บอกให้รู้ว่าที่ตรงนั้นมันไม่มีใครมีสิทธิ์ทำประโยชน์ แล้วเพราะว่าได้ทิ้งร้างไปเกินสองปีที่กลับมาเป็นป่าสงวนโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นใครที่เข้าไปบุกรุกแผ้วถางยึดครองก็คือผู้บุกรุกป่าตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้ไหลเดือดร้อนมาก จะไปอ้างว่าคือจะไปหาเรื่องเจ้าของที่เดิมเขาเอามาขายเข้ามาอะไรก็ไม่ได้ เพราะคุณเอง ถ้าคุณรับซื้อไปคุณก็รู้อยู่แล้วว่าตรงนั้น มัน ไม่มีคนเป็นเจ้าของโดยแท้จริงรัฐเป็นเจ้าของพวกคุณได้แค่สิทธิ์ทำกิน คุณรู้อยู่แล้วจะไปทำอะไรไม่ได้เลยจะไปเอาคืนอะไรก็ไม่ได้เลย ไอ้ไรเดือดร้อนหนักเพราะตรงนี้ล่ะค่ะเพราะกลัวว่าตัวเองจะโดนปักป้ายแล้วมันจะเป็นป้ายบุกรุกด้วยนะคะ เพราะที่ตรงนั้นดูเหมือนจะไม่มีการระบุแล้วว่าใครมีสิทธิ์เข้าทำประโยชน์ เพราะว่าทิ้งร้างเกินสองปี เดี๋ยวเรารอกันค่ะไอ้หลายอุตส่าห์พาแม่ไปเที่ยวตลาดอินโดจีนไปนั่งริมโขงไปให้ลมตีผมกระจุยกระจายยายก็ดูมีความสุขทั้งๆที่ตัวเองเป็นมือเป็นตากล้องมือเยี่ยมถ่ายแม่งทุกต่อ เดี๋ยวรอดูว่าไอ้ไหลจะออกมาบอกว่ายังไงว่าป่าไม้หกบอกว่าอะไรยังไง แต่จะบอกให้นะคะว่า ถ้าเราไม่เห็นเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรถามว่าแม่ลูกคู่นี้เราเชื่อได้หรือไม่แม่อาจจะไม่โกหก แต่ถ้าแม่ไม่พูดเพราะว่าถ้าพูดแล้วเดี๋ยวจะสวนทางกับลูก แม่ก็จะ เงียบไปไม่ค้านอะไรลูกไม่ค้านอะไรลูกเลยยกเว้นว่าต้องขึ้นไปพูดในศาลแล้วต้องพูดความจริง แม่ก็คงจะกลัวติดคุกอยู่เหมือนกันล่ะค่ะ เดี๋ยวรอดูนะคะตอนนี้เขาเพิ่งลงคลิปมาว่าเขากำลังรอผลจากป่าไม้หก หวังว่าคงจะไม่ออกมาบอกว่าเจ้าหน้าที่ติดประชุมด่วนเจ้าหน้าที่ติดตรวจนั่นตรวจนี่ก็เลยยังไม่ได้ให้คำตอบแล้วค่อยมาใหม่ ค่อยพาแม่มาเที่ยวตลาดอินโดจีนใหม่ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ